ก่อนก่อนเล่นน้ำตกเราก็เตรียมเสบียงก่อนนะครับเสบียงอาหาร ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
อ่าร้านสี่ค่ะ น้ำตกเอราวัณร้านสี่ค่ะ
ไก่ย่างใหม่
ย่างใหม่ๆเลยจ้าอุ่นร้อนให้ได้
ๆหอมๆก็อะไรหมูย่างเนาะ
จ้ะ
คือส้มตำนะครับร้านร้านสี่แต่ตอนนี้ตำเสร็จแล้ว
ยังค่ะ
ยังไม่เสร็จเหรอ
ยังค่ะ
อ้าวขาดอะไรอีก
ขาดปลากรอบกับไข่เค็มค่ะ
อ๋อ ฝีมือแม่ค้าที่น้ำตกเอราวัณ
ส้มตำอร่อยบอกต่อจ้า
จ้ะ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  อันนี้คนดูทั่วโลก เนี่ยใส่ถุงแล้ว นี่ตำนครราชสีมา ตำโคราชนั่นเอง
ซื้อไส้กรอกไส้กรอกคือน้ำตกได้นะคะไก่ย่างคอหมูย่างมี
ตำถั่ว
คะ
ตำถั่วหรือตำอะไร
ตำโคราชค่ะ
นครราชสีมาไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ้าว โอ้ มาหลอกกันเนาะ อืม ดูหน้าตา ยังตำไม่เสร็จเลยน่ากินจังเลย ปุ๊บโอ้โห ใส่หลายอย่างเลย ใส่อะไรบ้างเมื่อกี้
ก็มีแครอทมีเส้นมะละกอค่ะน้ำปลาร้าแล้วก็ถั่วลิสงค่ะ
จ้ะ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  เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ เสร็จแล้ว
อืม น่ากินจังเลย
คิวเอาขวด
ซื้อร้านอาหารที่น้ำตกเอราวัณครับชื่อร้าน ซุ้มสีซุ้มสี่ ซุ้มสี่นะครับ ซุ้มที่สี่นะครับพูดง่ายๆ ถึงแล้วหน้าน้ำตกเอราวัณนะครับ โบบอกอยากขี่หลังแล้ว เดินไปหนึ่งหนึ่งกิโลอยากขี่หลังแล้ว
คนอื่นเขายังเดินเลยเห็นไหมเขาไม่เห็นขี่หลังเลย
เดินมาสิลูก
ไอ้ไอ้โควยอนั่นชื่อใช่ไหม
เตียว เดินเลย นี่นี่มองตูดกูเนี่ย
ที่น้ำตกเอราวัณครับ มีปลาเยอะมากนะครับ ปลากำลังเล่นน้ำ นี่ครับ ปลาเยอะมากที่น้ำตกเอราวัณ ปลากำลังเล่นน้ำตกนะครับ เอาละคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนโชคดีมีตังใช้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ